อ่ะ ไอสัตว์มานั่งเอ็กอยู่เยอะเอา เปิด
อันนี้คือเปิดแล้ว
เอาไปแล้ว
เปิดแล้วเปิดไปช่องแบบเปิดไปช่องสไตล์ช่องเรา
เปิดแล้วเหรออันนี้คือเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ทุกคนคือหมดแรงไอ้เหี้ย ดูครับ
บอกไปที่เราอยู่ที่ไหนบอกไปหน่อย
อยู่ที่ไหนนะโรงไฟฟ้า
ลาสเวกัส
นี่ทำไมต้อง
มันเอากลับไปเลยไม่ถ่ายแล้วไอ้สัตว์มาลาสเวกัสมาไม่ถ่าย กูท้อแล้วพอลาสเวกัสมา
สวัสดีครับผมเราเจอกันอีกแล้วนะครับผม
มึงไม่เริ่มเมื่อไหร่เมื่อกี้ว่ามาเปิดอันนี้คือถ่ายใหม่แล้วเหรอ
ไม่ถ่ายไม่ต่อเลย ช่องกูมันเดียว
ไอ้สัส
เปิด อ๋อเมื่อกี้
อ๋อ
teaser เหรอ
สวัสดีครับผม
โอ้โหโคตรเซอร์เลยนะ teaser เนี่ย
นี่ครับ เราอยู่กันอีกแล้วครับกับ3คนเหมือนเดิมครับตอนนี้
ลาสเวกัส
มีอีกสามครับ
เราอยู่กันที่จังหวัดลำปางนะครับ
ไอ้นี่ก็ร้าน
นี่ครับ
เป็นไรอ่ะ
ลำปางที่ไหนครับ
มึงบอกมันไม่พูดมึงพูดอะไรน่ะ
คุณฟ้าครับ
ครับ
บอกนะครับที่ไหนครับวันนี้
โรงไฟฟ้า ลำปาง
โรงไฟฟ้าเหมืองแม่เมาะ
สักที่หนึ่ง โรงไฟฟ้าเหมืองแม่เมาะ
โรงไฟฟ้าเมืองแม่เมาะครับ ภาษาเหนือพูดว่ายังไงครับสำเนียงนะครับ
สำเนียง
หงไฟฟ้า
หงไฟฟ้า
เอ้ยฟ้าไม่ได้อ่ะอุ้ยเก่งเวอร์
หง อีกแล้ว
อิจฉาไอ้ขี้ฉาแหมขี้ฉา
หงไฟฟ้า
หงไฟฟ้า
หงทำไมได้ยินว่าหงไฟฟ้าวะ
หงหงหง
ไปต้องไปหาเบลเรียกยอดวิวดิ
หงไฟฟ้า ไป
เนี่ย
เหี้ยเรียกได้หมดเนี่ย
เอาในกับนาตี้บ้างเอาในกับ
เออไม่เอา
ยกเว้นพวกกูสองคนที่เรียกไม่ได้
<laughs> ลงไปลงไป
ไม่เอาไม่เอา ไปกับนัตตี้
ไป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 
อยู่ที่ไหนบอกเขาหน่อยพรีเซนเตอร์ไปหน่อย
ชื่อดีเซนเตอร์
นัตตี้
ไม่ใช่ อันนี้กุนตี
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่เหมืองแม่มอนะคะทุกคน
โอ้ดีกว่าพวกกูทำอีก นั่นตีเป็นไร
มากี่คนครับวันนี้
นาตี้เหนื่อย
นั่นตีไม่ไหวแล้ว
นัตตี้ดูยากอยู่
ที่ต้องลงช่องแล้วเปล่าถึงจะไม่เหนื่อย
อุ้ย
ไม่ช่วย
เหนื่อยกว่าเดิม
แนะนำ
ถ่ายไปเยอะถ่ายจนครบ10 นาที
โอ้โห
โอ้โห พูดอะไรบ้างดีวะ10 นาทีเยอะมากนะ
ก็เหมือนที่เรามึงไปดูคลิปเก่าๆไอ้เหี้ยแม่งถึง10 นาทีได้ไงก็ไม่รู้
อันมันเลียวไงอันนั้นมันมีอะไรพูดไงอันนี้เหนื่อย
เรา
มันเรียว
ทุกคนเหนื่อย
มี
มันเรียว
อันนี้ทุกคนเหนื่อย
สนามกอล์ฟด้วยนะคะ เวลาต้องแพนกล้องแพนนี้เหรอ
ไป
แพนกล้องนี้เหรอ
ไม่มึงก็แบบ ถือขึ้น
หน้ามา
กลับกล้องต้องกลับนี้เหรอ
แล้วก็ วิ่งขึ้นไปข้างบนกับฟาฮัดแล้วก็ไปถ่ายลงมาเลย
เดี๋ยวเราจะบอกให้ เอากลับกล้องเลยนี่กลับกล้องเลยเหรอ เอาครับตอนนี้ถ้าเรามาที่แม่เมาะนะครับเราต้องมีสิ่งที่เราต้องเล่นนะครับซึ่ง
อันนั้น ขึ้นไปเล่นโชว์รอบ
นี่ครับ
เออชัวร์ข้างนอก
เฮ้ยจะเล่นโชว์เล่นโชว์
พัดนั่งประกบหลังไว้
นี่ครับเราต้อง
ผลักกันเยอะผลักกันเองนะ
นี่ครับ เห็นนะครับที่เนินด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นว่ามีไว้ทำไมนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับว่าเราจะเล่นกันทำไม
ไปครับไป
สาวพระราชสมรส
เนี่ยตอนนี้ครับ มือขวาของผมนะครับคุณฟาฮัดนะครับตอนนี้จะโชว์ใน
สวัสดีครับ ไอ้ร้อนมากเลยนะ
เราเจอกันหลาย EP แล้วนะครับ
หุ้มไหมหุ้มไหม
นี่แก้ปัญหาโดยการ คุมโป่งครับ
คุมโป่งครับ
เดินขึ้นสูงมาก
เดินแค่นี้ก็ท้อแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ
เดินขึ้นสูงมากครับไม่ต้องสงสัยว่าทำไม
ปวดขา
เต็มเลยนะครับกับ หญ้า ที่ติดอยู่ตามตัว
อย่าเดินแยกกับผมเลยครับ
นะครับ ร้อนมากครับตอนนี้
อุ้ยเมื่อยขาว่ะ
นี่
ปวดขาขวามาก
ร้อนมากครับทุกคน
เฮ้ยทำไมวะโอเคอันนี้
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราถึงยอดสุดแล้วนะครับ
นี่นะครับ
นี่ครับ ยอดสุด เพื่อนๆเราอยู่ไหนครับเมเตกี้
เอาล่ะ นั่นเลย
ไหนนะ จะสาธิตการเล่นให้ดู ดูเราจะ <laughs> ไถกระดาษนี้ลังลงไปนะครับ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายอันนี้เหรอ
นี่ครับ กระดาษลังนี้เราไถลงไปนะครับ
นี่ครับ
ทุกคนถ้าชอบก็กดไลค์แล้วกด Subscribe
กดแชร์ subscribe แล้วไปดูกันเลยครับ มา
โอเคครับ งั้นเราจะไหลกันยังไงครับ
เดี๋ยวเราผมจะนั่นเอง
เซเลบครับเขาเรียกว่า
เอง
ยูทูบเบอร์ต้องทำให้ทุกอย่างนะครับ
โอ้ยบัง โอเคถ่ายมุมข้างดิ ให้เห็นทั้งสองอ่ะ
โอ้โหแล้วมือกูจับมือไหนมึงจับแล้วกัน
ไม่ก็มึงเอ้ยกูจับเอง
อ่ะ
โอเคไปกันเลยนะ ไปเลย
โอ้โหมันยากมากถ้าคุณไม่ให้เลี้ยวถ้ากูไม่จับสองมือ
หรือว่าจะยังไง ไม่เป็นไรกูไม่ต้องคุมหรอกเราได้แล้ว เดี๋ยวกูจะพยายามช่วย หนึ่ง
มึงอะพยายามและกูอาจจะรอดหรือเปล่าไอ้สัส
ไปไหม
ไป
หนึ่งสองสาม
โอ้ยฮัทอย่ามึงอย่าไล่มาเลยพอมึงไล่มาไอ้เหี้ยมึงตัวมาด้วยเออ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ตอนนี้ แล้วก็
เลยกันเลย
เฮ้ยฮัทมันไล่ลงมาไอ้ฮัทอย่า ครับตอนนี้ครับเราจะถึงยอดแล้ว
มึงไหลลง
ไอ้เหี้ย เห็นไหมครับคือตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับคนที่ปั้มจะเล่นนะครับ
จ้องจะเล่นคุณอยู่
สุดยอดครับตอนนี้ คุณฟ้าเป็นไงบ้างความรู้สึกครับ
ไอ้เหี้ยนี่มันจะลอยผ่านไป
แต่กูรู้สึกว่าในคลิปนี้คือเต็มๆเลยนะหญ้าเข้าปากเต็มๆเลยถ้ามึงไปดูนะ นี่ครับ และถ้าคุณมาที่ลำปางแล้วก็ที่แม่เมาะนี่นะครับ
โอ้โหแม่งเกือบจะดีไอ้นัทแม่งไหลออกนิดเดียว
คุณต้องมาเล่นตรงนี้นะครับผมเป็นเนิน <laughs> สำหรับการเล่นนะครับทุกคนนี่ครับเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ร้อนไหมอ่ะ อร่อย ตรงเนี้ยคือเห็น